เอา
ว่าถ่ายรูปลงไปเขาว่าตชดสมัย 30 ปีที่แล้วเนี่ย
อันนี้นะครับเราตชดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่234นะครับกำลังจะไปพัฒนาโรงเรียนที่โรงเรียนการท่า อำเภอดงหลวงนะครับ ก็ ดูสภาพเส้นทางตอนนี้นะครับ นี่ก็คือทีมงานนะครับ ที่จะไปพัฒนาโรงเรียน ข้างหน้านะครับ กว่าจะถึงโรงเรียนนะครับ เส้นทางลำบากมากสำหรับตชดมุกดาหารนะครับ วันนี้วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2556 นะครับ อันนี้เป็นระยะทางนี้กว่าจะถึงประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับ ที่อำเภอดงหลวง โรงเรียนการท่าเรือนะครับ ดูฝุ่นนะครับ เยอะมาก เส้นทางนี้กำลังจะทำนะครับคาดว่าอีก 2 ปีคงจะเสร็จนะครับ